Kin Tiaw พาไปดูกับอาเบซีวันนี้ผมจะพาทุกคนมาร้านขายไก่หมุนนะทุกคนที่นี่เขาบอกว่าเขาขายวันหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าตัวเขาขายกันยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู โอ้ยาดีซี สกัวปะดาเลระกะกะยอ
Ya.
มันจะมีเตาย่างอยู่ทั้งหมดประมาณสี่เตานะทุกคนหนึ่ง สองสามสี่ฝั่งนี้ทุกคน คือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใช้เตาเดียวก็คืออาจจะไม่ทันเป็นฐานไม้นะบัง
ฮะ
ฐานไม้ใช่ไหม
ครับผม
หนึ่งเตานี้มันย่างได้กี่ตัวบัง
อ่าสามสิบตัวครับ
สามสิบตัวต่อครั้งอ่ะ
ครับผม
แล้วมันต้องหมุนอย่างนี้ไปประมาณกี่นาทีถึงมันจะสุกอ่ะ
อ่าอย่างน้อยก็ชั่วโมงครับ ถึงจะอร่อย
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม
ไอ้ข้างบนนี่สุกแล้วใช่ไหมบัง
ยังครับยังครับ
อ๋อยัง
อันนี้เพิ่งเริ่มเดี๋ยวลงอีกรอบนึง
อ๋อมันกี่รอบอ่ะต้องลง
สองรอบครับ
สองรอบ
ถ้าไฟมันแรงเราลงสองรอบ เดี๋ยวนี่มันมันแค่ก็เรียกอะไรพอนึ่งๆอ่ะ
อ๋อพอนึ่งๆ
ครับสุกแล้วแต่ยังไม่ละเอียด
แต่ว่ายังยังยังไม่สุกก็คือสุกยังไม่ละเอียด
ยังไม่ละเอียด
ไอ้ที่อยู่ข้างบนนี่ก็คือรอย่างอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ครับผมจะลงได้อีกรอบหนึ่ง
ลงได้อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
Oh, di boleh timur lagu ni lagi dah.
Ya, kalau dia timur tu.
Tapi kita mak tu mak dalam apa? Ada timur lagu ni kak?
Ya, ha. Kalau kakak yo lepas tu bubuh dalam timur ni pakai mak kat ni dulu dah.
Oh.
Jadi mak duduk dalam timur ni dulu dah.
Sehari lu apa ekor kak?
Lagi duduk dalam dua ratus lebih.
Dua ratus lebih sehari.
Ya.
Untuk bulan puasa lah.
Ya. Ya.
Pahala hari hak biasa dia.
Hari biasa hmm, sikit ya awak sekadar ya.
Oh. ก็คือหนึ่งถังยี่สิบห้าตัว
Ya.
ก็ประมาณสิบกว่าถัง
Kalau no hari waktu pak ni naik empat ratus lima ratus.
Tu.
Ya.
Kak berapa tahun dah kak buat ayam ni?
Dua masa air lapan puluh kut ya seekor.
Hmm, oh lama dah kalau ayam lapan puluh kok.
Dua lama.
หลายปีแล้วเลยบัง
อ่าใช่
Oh.
คือถ้าเกิดว่าไก่สมัยราคาแปดสิบบาทนะผมว่านานแล้วแหละ
อ่านานแล้วครับ
Oh, you
อืม
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
dulu lapan puluh kut seekor you.
ใช่ประมาณประมาณประมาณนั้นนะยี่สิบกว่าปี
อ่ายี่สิบกว่าปีลูกผมยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีแล้ว
ชื่อไก่หมุนเจโด
ใช่ใช่
Ya.
เจโดนี่เป็นชื่ออะไรบ้าง
ชื่อชื่อ ตรงนี้ชื่อ
Tu ni ya ti, ti ya.
ว่า
อ๋อเป็นชื่อสถานที่ตรงนี้
Ha.
แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรดอนรักเหรอ
โดนรักทางนู้นโดนรัก
Oh, rak kau tu.
อ๋อแล้วฝั่งนู้นตรงนี้คือเจโด
Ni kau tu.
ครับผม
Ha. Ah, mau panggil cedu, cedu.
อ๋อ
เป็นหมู่บ้านจะดู
อ๋อ ไก่ที่สุกแล้วทุกคน เครื่องหมักนี่ก็คือซึมเข้าไปด้านในเลยทุกคน น่ากินมาก โอ้ยาดีซี Sebuah pedal lah, kakak yo. น้ำจิ้มรสเด็ดทุกคน
Saya ni.
ร้านจะอยู่ตรงทางเข้าโรงเรียนประมงปัตตานีนะทุกคน ติดกับข้างๆ Honda Car ปัตตานี ตรงนี้เขาเรียกว่าจะดู